สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างสเปอร์สเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเชลซีคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านแอนโทนีเทเลอร์ และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท AI วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆ ต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ด1คู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @440GNGCA หรือสแกนได้ที่ QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านสเปอร์สความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 10 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 9 ประตู วันนี้ทางด้านสเปอร์สภายใต้การคุมทีมของอังเก้ปอสเตโคกลูเพิ่งพ่ายให้กับบอร์นมัธมาสู่ประตูต่อ 1 ในเกมลีก เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสถานการณ์ทีมตอนนี้ยังไม่มีผู้เล่นสำคัญอย่างโรดริโกเบนตานกูที่ยังติดโทษแบนและนักเตะที่บาดเจ็บหลายรายเช่นมิกกี้ฟานเดเฟน วินซงโอโดแบร์ ริชาร์ลิซอน และกูเยโมวิคาริโอ ซึ่งยังไม่พร้อมลงสนามเกมนี้คาดว่าปอสเตโคกลูจะเลือกใช้นักเตะตัวหลักที่เหลืออยู่โดยฝากความหวังไว้ที่เบรนแนนจอห์นสัน โดมินิกโซลันกี้และซอนฮึงมินในแดนหน้า มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเชลซีกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 2 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 13 ประตูเสีย 3 ประตู วันนี้ทางด้านเชลซีนำโดยกุนซือวินเซนโซ มาเรสกาเพิ่งโชว์ฟอร์มโหดบุกถล่มเซาท์แฮมตันมา 5 ประตูต่อ 1 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมยังคงมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บบางรายอย่างริสเจม เวสลีย์โฟฟาน่า และโอมารี เคลลี่แมนที่ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นแต่ด้วยฟอร์มที่กำลังพุ่งแรงงอเกมนี้คาดว่าจะเห็นนักเตะตัวหลักอย่างนิโคลัสแจ็กสัน โนนี่มาดูเอเก้ โคนพาวเมอร์และเปโดรเนโตลงทำเกมร่วมกันเพื่อเก็บชัยอีกครั้ง 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ สเปอร์สจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีม โดยเฟรเซอร์ ฟอสเตอร์ เปโดร ปอโร คริสเตียน โรเมโร ราดู ดรากูซิน เดสตินี อูโดกี เดยาน คูลูเซสกี อีฟ บิสซูมา เจมส์ แมดดิสัน เบรนแนน จอห์นสัน โดมินิก โซลันกี ซอนฮึงมิน เชลซีจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยโรเบิร์ต ซานเชส มาโลกุสโต เบอร์นูบาเดชิล เลวี่ โคนวิล มาร์ค กูกูราว เอนโซ เฟร์นันเดส มอยเซส ไซเซโด โนนี่ มาดูเอเก้ โคนพาวเมอร์ เปโดรเนโต นิโคลัส แจ็กสัน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านสเปอร์สชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 8 ประตู จากภาพรวมตอนนี้เชลซีดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนฟอร์มล่าสุด พวกเขาร้อนแรงสุดๆ หลังคว้าชัยได้ถึง 4 นัดรวด ในทุกรายการพร้อมซัดไปถึง 12 ประตูกุนซือวินเซนโซ มาเรสกาดูเหมือนจะปรับจูนทีมได้ลงตัวแล้วทำให้ตอนนี้พวกเขากลายเป็นหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์เต็มตัวผิดกับสเปอร์สที่ยังเอาแน่เอานอนองไม่ได้หลังชนะได้เพียง 1 เกมจาก 4 นัดลีกหลังสุดแถม 2 เกม ล่าสุดก็ฟอร์มตกไปดื้อๆเปิดบ้านเสมอฟูแล่มมา1-1 และบุกแพ้บอร์นมัธไป0-1ดูจากฟอร์มทั้ง 2 ทีมในตอนนี้เชลซีน่าจะบุกมาคว้าชัยได้ไม่ยาก เปอร์เซ็นต์ที่สเปอร์สจะชนะอยู่ที่ 30% เปอร์เซ็นต์ที่เชลซีจะชนะอยู่ที่ 55%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าสเปอร์สเปิดบ้านแพ้เชลซีไปด้วยประตู1-2 มาต่อกันในคู่ของวอล์ฟสบวกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างไมนซ์ ซึ่งแข่งกันในรายการบุนเดสลีกาเยอรมันคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามโฟล์คสวาเกนอารีนา ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านมาร์ตินเพเตอร์ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านวอล์ฟบวกความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 9 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 13 ประตูเสีย 3 ประตู วันนี้ทางด้านวอล์ฟบวกฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆ หลังจากเก็บชัยชนะมาแล้ว 4 นัดติดต่อกันความพร้อมของทีมถือว่ายอดเยี่ยม ไม่มีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมจากเดิม และยังคงใช้บริการผู้เล่นชุดเดิมลงสนามนำโดยโมฮัมเหม็ด อามูรายืนเป็นตัวจบสกอร์หลัก พร้อมด้วยริเดนบากู และติอาโกโทมัส ที่จะช่วยเสริมเกมรุก มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนไมนซ์กันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 8 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 1 ประตู วันนี้ทางด้านไมนซ์กำลังมั่นใจสุดๆ หลังจากคว้าชัยได้ 3 นัดติดต่อกันแม้จะมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บของกาเบรียลวิโดวิชที่ยังไม่หายดีแต่ไม่ส่งผลกระทบต่อแผนการเล่นแต่อย่างใด ทริปนี้พวกเขาพร้อมลุยด้วยผู้เล่นชุดเดิมนำโดยโยนาตานบูคาที่โชว์ฟอร์มเด็ดดวงในเกมล่าสุดด้วยการยิงคนเดียว 2 ประตู 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ วอล์ฟบวกจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยคามิล กราบาลา คิเลียน ฟิชเชอร์ เดนิส วาฟโร คอนสแตนตินอส คูลิราคิส โยอาคิม เมเล่ เบนดาได มาซิมิเลียน อาโนน ริเดน บากู พาทริก วิมเมอร์ ติอาโก โทมัส โมฮัมเหม็ด อามูรา ไมนซ์จะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีมโดยโรบิน เซนเนอร์ แดนนี่ ดาคอสตา สเตฟาน เบล โดมินิก คอน อองโตนี่ กากี ไคชูซานบ นาดิม อามิรี ฟิลิป เอมเวเน่ อีแจซุง พอนเนเบล โยนาตาน บูคา ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านวอล์ฟบวก ชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 7 ประตู นี่คืออีกคู่ที่น่าสนใจ เพราะทั้งสองทีมกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีสุดๆ ทางฝั่งไมนซ์พวกเขาทำผลงานเกมเยือนได้ยอดเยี่ยมมาก ในฤดูกาลนี้จากการลงเล่นนอกบ้าน 5 นัด ยังไม่แพ้ใครเลยแถมเก็บชัยได้ถึง 3 นัดส่วนวอล์ฟบวกก็ไม่ธรรมดาชนะมา 4 นัดติดแต่พวกเขากำลังจะเจอกับทีมที่เล่นเกมนอกบ้านได้แกร่งมากนัดนี้ดูแล้วเป็นเกมที่อึดอัด และน่าจะสู้กันสูสี เปอร์เซ็นต์ที่วอล์ฟบวกจะชนะอยู่ที่ 45% เปอร์เซ็นต์ที่ไมนซ์จะชนะอยู่ที่ 35% และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าวูฟบวกเปิดบ้านเสมอไมนซ์ไปด้วยประตู1ประตูต่อ 1 มาต่อกันในคู่ของฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างอาร์เซนอลซึ่งแข่งกันในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามคราเวนคอตเทจ ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านคริสคาวาน่า เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านฟูแล่มความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 6 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 7 ประตู วันนี้ทางด้านฟูแล่มของกุนซือมาโกซินวา เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะไบรตันมา 3 ประตูต่อ 1 ในเกมลีก ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสถานการณ์ก่อนลงสนามยังมีปัญหานักเตะตัวหลักบางรายไม่พร้อมใช้งานอย่างเช่น ทอมแคนนี่ที่ติดโทษแบนรวมถึงแฮร์ริสันรีด โยอาคิมแอนเดอร์เซนและไรส์เนลสันที่ยังบาดเจ็บทั้งหมด มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 3 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 18 ประตูเสีย 4 ประตู วันนี้ทางด้านอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าเพิ่งโชว์ฟอร์มเหนือเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา 2-0 แบบสุด ประทับใจเกมนี้ยังต้องขาดเบนไวท์และทาเคฮิโร่โตมิยาสุที่ยัดงบาดเจ็บแต่ภาพรวมยังดูสมบูรณ์ดี โดยเฉพาะสามประสานเกมรุกอย่างบูกาโยซาก้า ไคฮาแวร์ตและกาเบรียลมาติเนลลี่ที่พร้อมทำเกมอย่างเต็มที่ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ฟูแล่มจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยแบเลโน เคนนี่เตเต้ อิซาดิยอก แคลวินบาซี แอนโทนีโรบินสัน อันเดรียสเปเรรา ซานเดอร์เบอร์เก้ แฮร์รี่วิลสัน เอมิลสมิธโร อเล็กอีโวบี โรดริโกมูนิส อาร์เซนอลจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดยดาบิดรายา เยเรียนทิมเบอร์ วิลเลียมซาลิบา กาเบรียลมากันเยส โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก มาตินโอเดกา โทมัสปาเต ดีแคลนไรท์ บูกาโยซาก้า ไคฮาแวร์ต กาเบรียลมาติเนลลี่ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านฟูแล่มชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 9 ประตู ต้องบอกเลยว่าเกมนี้น่าสนใจมาก โดยเฉพาะฟอร์มของอาร์เซนอลที่กำลังร้อนแรงสุดๆ ชนะติดต่อกันมาใน 4 เกม หลังสุด พร้อมทำประตูรวมไปถึง 15 ลูกถือเป็นช่วงที่ทีมอยู่ในจุดพีคจริงๆ ขณะที่ฟูแล่มแม้จะเพิ่งชนะไบรตันมา 3-1 แต่เมื่อเจอกับทีมใหญ่ อย่างอาร์เซนอลพวกเขาก็มักจะโดนกดดันจนเสียรูปเกมเสมอ เปอร์เซ็นต์ที่ฟูแล่มจะชนะอยู่ที่ 30% เปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะชนะอยู่ที่ 60% และผลเสมออยู่ที่ 10% จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าฟูแล่มเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไปด้วยประตู 1-3 มาต่อกันในคู่ของนาโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างลาซิโอ ซึ่งแข่งกันในรายการ กันโชเซเรียอาอิตาลีคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 02:45 น.ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามดิเอโกอาร์โดมาราโดนา ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านอันเดรียโคลอมโบ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านนาโปลีความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 3 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตูเสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านนาโปลีเจ้าบ้านที่นำทัพโดยอันโตนิโอคอนเต้ ผลงานในลีกช่วง 5 เกมหลังถือว่าใช้ได้ชนะมา 3 นัดความพร้อมในเกมนี้ขาดแค่ปาสกวาเล่มัสซอกที่บาดเจ็บส่วนแข้งตัวหลักที่พักจากเกมโคปาอิตาเลียกลางสัปดาห์กลับมาพร้อมลงสนามทั้งหมด โดยแดนกลางจะมีสกอตแม็กโทมิเน่คอยขับเคลื่อนเกม และแนวรุกส่ง 3 ตัวหลักอย่างมาเตโอโปลิตาโน โรเมลูลูกากูและควิชาควารัสเคลียลงล่าตาข่าย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนลาซิโอกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 7 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 10 ประตู วันนี้ทางด้านลาซิโอทีมเยือนที่คุมทีม โดยมาโกบาโรนีแม้ก่อนหน้านี้ จะชนะในลีกมา 5 นัดติดแต่ล่าสุดก็พลาดท่าแพ้ปาม่าไป1-3 อย่างไรก็ตามพวกเขาเพิ่งคืนฟอร์มในศึกโคปาอิตาเลียด้วยการเอาชนะนาโปลีไป3-1 สำหรับเกมนี้ลาซิโอจะไม่มีนิโคโลโรเวลล่าที่ติดโทษแบนและนักเตะบาดเจ็บอีก 2 รายคือนูโนตาวาเรสกับมาติอัสเบซิโนแต่แดนกลางยังมีมาเตโอเกนดูซีคอยคุมเกมส่วนแนวรุกจัดเต็มด้วยเปโร วาเลนติน กัสเตยานอส และมาเตียซักขานยี 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ นาโปลีจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดยอเล็กเมเรต โจวานนี่ ดิลอเรนโซ อาเมียรามานี อเลซานโดร บูจอโน มาทิอัส โอลิเวรา ฟรองก์ อองกิซา สตานิสลาฟ โลบอตกา สกอต แม็กโทมิเน่ มาเตโอ โปลิตาโน โรเมลู ลูกากู ควิชา ควารัสเคลีย ลาซิโอจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดยอีวาน โปรเวเดน มานูเอล ลาซารี มาริโอ จิล่า อเลซิโอ โรมันโยลี ลูก้า เปเลกรินี ฟิซาโย เดเลบาชิรู กุสตาฟ อิซักเซน มาเตโอ เกนดูซี เปโดร วาเลนติน กาสเตยานอส มัตเตซักคานยี ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านนาโปลีชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตูเสีย 6 ประตู คู่นี้เพิ่งดวลกันไปเมื่อกลางสัปดาห์ในศึกโคปาอิตาเลีย โดยลาซิโอเปิดบ้านเอาชนะไป 3-1 แต่เกมนี้จะไม่เหมือนเดิม เพราะนาโปลีได้กลับมาเล่นในบ้าน พร้อมจัดเต็มด้วยผู้เล่นชุดใหญ่ที่ฟิตเต็มร้อย โดยเฉพาะควารัสเคลียที่ได้พักมาเต็มๆ แถมฟอร์มในบ้านของนาโปลีก็แข็งแกร่ง ทำให้พวกเขาน่าจะกุมความได้เปรียบได้ชัดเจน เปอร์เซ็นต์ที่นาโปลีจะชนะอยู่ที่ 65% เปอร์เซ็นต์ที่ลาซิโอจะชนะอยู่ที่ 25%และผลเสมออยู่ที่ 10%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่านาโปลีเปิดบ้านชนะลาซิโอไปด้วยประตู 2-1 และคู่สุดท้ายในวันนี้เป็นคู่ของอาเลติโกมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเซบียา ซึ่งแข่งกันในรายการ ลาลิกาสเปนคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามริยาดแอร์เมโทรโปลิโต ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านคาบีอันเบโรโรคา เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 3 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 5 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 17 ประตูเสีย 3 ประตู วันนี้ทางด้านแอตเลติโกเจ้าบ้านยังมีปัญหานักเตะเจ็บหน้าเดิมอย่างโตมาเลอมา และนาฮูเอล โมลินาแต่ตัวหลัก ที่ได้พักในศึกโกปาเดลเรย์พร้อมกลับมาลงสนามเต็มสูบโดยเกมนี้วางจูเลียโนซิเมโอเน่กับคอเนอร์กาลาเกอร์ทำเกมริมเส้น และให้กูเลียนอาบาเรสจับคู่ล่าตาข่ายกับอองตวนกริสมัน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเซบีย่ากันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 11 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 5 ประตู วันนี้ทางด้านเซบีย่าทีมเยือนยังคงขาดตองกีเนียนซู และชิเดรา อิยูกิที่ยังไม่หายเจ็บแต่ได้ออยานิลันในด่านมือหนึ่งกลับมาประจำการหลังจากพักไปหลายนัดเกมนี้พร้อมจัดชุดใหญ่ โดยมีโดดี้ลูเกบาคิโอ อิซักโรเมโร และเปเก้เฟนันเดสคอยล่าตาข่ายในแนวรุก 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ แอตมาดริดจะมาในระบบ 4-4-2 นำทีม โดยยานโอบลัก มาโกส ยอเรนเต้ โคเซกิมิเนส เคลมองลองเล่ คาบีกาลัน จูเลียโน ซิเมโอเน่ โรดริโก เดปอน ปาบลบาริออส คอเนอร์กาลาเกอร์ กูเลียน อาบาเรส อองตวนกริสมัน เซบียาจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีม โดยออยานิลัน โคเซอังเกลกาโมนา โลอิกบันเด กิเกซาลาส อาเดเปโรซา ชิบริลโซ เนมันยากูเดล อัลเบิร์ตแซมบี้โลกองกา โดดี้ลูเกบาคิโอ อิซักโรเมโร เปเก้เฟนันเดส ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริด ชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 2 ประตู ต้องบอกเลยว่าอัตเลติโกฟอร์มกำลังเข้าฝักสุดๆ ชนะมา 4 เกมรวดยิงไปถึง 10 ลูก และเสียแค่ลูกเดียวอีก ทั้งเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งมาก ชนะถึง 4 จาก 5 นัดล่าสุด ในถิ่นตัวเองส่วนเซบีย่าแม้ผลงานจะเริ่มกระเตื้องเก็บได้ 4 แต้ม จาก 2 นัดหลังแต่จุดอ่อนสำคัญคือฟอร์มการเล่นนอกบ้านแพ้ถึง 3 จาก 5 นัดที่ผ่านมา และยังเคยแพ้ทีมท้ายตารางอย่างเลกาเนสกับอาลาเบสอีกด้วยสถิติเจอกันที่สนามนี้ก็เป็นรองชัดเจน แพ้มา 3 เกมติด ตราหมี ดูแล้วไม่น่าพลาดเก็บชัยอีกครั้ง เปอร์เซ็นต์ที่แอตเลติโกมาดริดจะชนะอยู่ที่ 70% เปอร์เซ็นต์ที่เซบีย่าจะชนะอยู่ที่ 20%และผลเสมออยู่ที่ 10%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านชนะเซบีย่าไปด้วยประตู 3-1 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ